สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ มาตามความเรียกร้องเลยค่ะ ชุดเก่านะคะทำแค่2เส้นนะคะ ไม่พอกับลูกค้าจริงๆนะคะ ต้องให้รอหลายวันหน่อยนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ก็ทำมาเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญโชคดีรวยรวยล้านล้านนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ชุดนี้นะคะจัดสร้างปี 2565 นะคะ จริงๆเป็นแค่ตัวเหรียญนะคะ ที่หลวงปู่ทำออกมานะคะ แต่ว่าความที่แม่ค้าคิดว่าเหรียญนี้นะคะ คนจะนำไปห้อยคอนี่ก็คือยากแม่ค้าก็เลยมีไอเดียว่าทำเป็นกำไลดีกว่าใส่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เหรียญแรกนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นเนื้อฝาบาทนะคะ เป็นเนื้อฝาบาทลงยาแดงจัดสร้าง 3,999 เหรียญนะคะ เป็นเหรียญไก่โชคดี โชคดีนะคะ ให้โชคดีเงินไหลนองทองไหลมานะคะ นี่นะคะ ให้โชคดี เงินไหลนองทองไหลมานะคะ เหรียญนี้ต่อโค้ด428 นะคะ ปู่ศิลาเสกนะคะ ลงยาแดงสวยงามมากนะคะ ด้านหลังนะคะ ให้โชคดีรวยรวยล้านล้านนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ คือมีตัวอักขระอยู่ด้านบนแปลว่านะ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 คะ จะเป็นบทย่อนโมสามจบนะคะ ซึ่งเป็นมงคลและมีความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ เหรียญสวยงามมาก ลงยาแดงเลยค่ะ เป็นเนื้อฝาบาทจัดสร้างแค่ 3,999 เหรียญเท่านั้นนะคะ ไม่ได้หาง่ายเลย กว่าจะรวมได้แต่ละเหรียญแล้วมาทำเป็นกำไลนะคะมาทำเป็นข้อมือนะคะ ไม่ได้ง่ายเลย นี่นะคะ ให้โชคดีเงินไหลนองทองไหลมานะคะ ซึ่งเป็นคำอวยพรที่มงคลมากค่ะ ตรงกลางจะมีพญาไก่นะคะ ที่โดดเด่นมากก็คือซึ่งพญาไก่เนี่ยจะมีความหมายว่าความขยันหมั่นเพียรอดทนนะคะ โชคลาภมั่งมีนะคะ และที่สำคัญนะคะพญาไก่เป็นปีละกา ซึ่งเป็นปีเกิดของหลวงปู่มหาศิลานะคะ นี่เลย ชุดนี้นะคะเป็นเนื้อฝาบาทลงยาแดง ตัวเรือนนะคะทำจากไม้พยุงนะคะ ส่วนสายก็ทำจากไม้พยุงแท้นะคะ ของแท้ 100% นะคะ มาดูกันที่เหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ โค้ด292 นะคะ ไม่ได้ลงยานะคะ เป็นเหรียญทองแดง จัดสร้าง 5,999 เหรียญนะคะ นี่นะคะ คมกริบเลย เห็นเป็นเส้นขนๆๆของหางไก่นะคะ นี่นะคะ ชัดเข้าไปอีกค่ะ นี่นะคะ ตัวเรือนเป็นไม้พยุงแท้ 1,000,000% เลยค่ะ ทำมาสวยงามมาก เป็นงาน handmade นะคะ ใส่กันน้ำกันฝนกันเหงื่อ ใส่อาบน้ำได้นะคะ สายลุยเลยค่ะ นี่นะคะ สายลุยเลย ใส่ได้นะคะ จะใส่อาบน้ำใส่แบบตากฝนเล่นฝนอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ นี่นะคะ เป็นงาน handmade ใส่เลี่ยมกันน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่ ลงยาแดงเปิดอยู่ 3,500 บาทนะคะ ถ้าเนื้อทองแดงเปิด 2,500 บาทนะคะ รับประกันเหรียญแท้ รับประกันสายจากไม้ เป็นไม้พยุงแท้ให้ 100% นะคะ รับประกันตลอดชีพนะคะ รับประกันความสวยงามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ดูดีกว่า นี่นะคะ นี่นะคะ กลับด้านสักหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ แม่ค้ารับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 064 นะคะ 441 9878 นะคะ ID ส่วน LINE นะคะ แอดเป็นช่องเบอร์โทรนะคะ 06441419878 นะคะ แม่ค้ารับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ต่างประเทศด้วย ส่วนนี้นะคะ เป็นกล่องเดิมๆเลยนะคะ เป็นกล่องเดิมๆของเนื้อฝาบาทลงยาแดงจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นกล่องพรมเหรียญโชคดีรวยๆล้านๆนะคะ นี่นะคะ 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 แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นกล่องพรมสีขาวนะคะ แล้วก็แม่ค้ากำลังทำเป็นได้นำเนื้ออัลปาก้า แล้วก็เนื้อฝาบาทลงยาเหลืองไปทำนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นอัลปาก้าก็จะเป็นกล่องเขียวนะคะ ฝาบาทลงยาเหลืองก็จะเป็นกล่องสีม่วงนะคะ นี่เป็นกล่องแท้เลยนะคะ ถ้าได้ไปก็ใครชอบไปแม่ค้าก็จะเอากล่องไปให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจชอบก็ทักรักก็โทรได้เลยนะคะ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยค่ะ